สวัสดีครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับมีชื่อซีรีส์ว่าแกะ Trade Setup นะครับซีรีส์นี้นะครับผมจะหยิบเอานะครับออเดอร์จริงนะครับหน้าเทรดจริงที่ผมใช้เทรดในพอร์ตจริงๆของผมเนี่ยนะครับมาย้อนให้ทุกท่านได้เห็นว่าในวันนั้นนะครับผมคิดยังไงนะครับถึงทำการเข้าเทรดในจุดนั้นนะครับและในวันนั้นเนี่ย ผมมีกระบวนการวิเคราะห์กราฟแบบไหนนะครับในแต่ละ time frame ตั้งแต่ Day หนึ่ง เอช สี่ เอช หนึ่ง ลงมานะครับรวมไปถึงจุดเข้าเนี่ยทำไมผมถึงเข้าตรงนั้นนะครับผมจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับโดยจะใช้ตัวอย่างออเดอร์จริงที่ผมได้เทรดไปนะครับผมอ่ะโอเคครับเราไปดูตัวอย่างวันนี้กันเลยนะครับ
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ ซี เอฟ ดี มีความเสี่ยงสูง ทาง วัน Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด
โอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออธิบายการเทรดสไตล์ของผมก่อนนะครับการเทรดของผมใน setup นี้นะครับผมจะใช้การบริหารความเสี่ยงแบบ Full Margin นะครับหรือที่เราเรียกว่า Sniper Trade นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งมันก็คือว่าการ เอ็ม เอ็ม นอกพอร์ตนะครับเราจะเรียกแบบไหนก็ได้นะครับแต่คำอธิบายของมันสั้นๆก็คือว่าเราจะเติมเงินน้อยนะครับ เพื่อไปแลกเงินมากอ่ะอันนี้คือคอนเซปต์ของมันนะครับจากพอร์ตนี้เนี่ยผมเติมไปแค่ ยี่สิบจุดสามสี่ เหรียญนะครับประมาณเอ่อหกร้อยกว่าบาทไทยนะครับแต่สามารถทำกำไรไปได้กว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญนะครับคิดเป็นประมาณ สี่พัน บาทนะครับดังนั้นเนี่ยกำไรก็มากกว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจะสังเกตว่าผมเติมเงินไปนิดเดียวนะครับแค่ยี่สิบเหรียญแต่ทำไมนะครับสามารถทำกำไรได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญนะครับเพราะว่าผมใช้พลังของ leverage นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการจะเทรดแบบ full margin หรือ sniper trade แบบนี้นะครับต้องมีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับถ้าเป็นมือใหม่ผมไม่แนะนำให้เทรดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเทรดมาพอสมควรแล้วนะครับสามารถบีบจุดเข้านะครับให้ได้ เอส แอล ในคู่เงินเนี่ยไม่เกินร้อยจุดเนี่ยสามารถเทรดแบบนี้ได้นะครับการเทรดแบบนี้เนี่ยผมจะใช้นะครับพอร์ต leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับโบรกนี้นะครับผมใช้โบรก Exness นะครับหนึ่งต่อ สองพัน นะครับและ กดนะครับการเติมเงินของผมเนี่ยจะเติมเข้าไปแล้วก็กดนะครับรัวๆนะครับจนกว่าจะกดไม่ได้นะครับภายใต้เลเวลเลทหนึ่งต่อ สองพัน นะครับเราจะสามารถกดได้เต็มที่นะครับประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่าๆนะครับจนถึง ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม หลอตนะครับหลอตรวมเต็มที่ในแต่ละครั้งในกรณีที่เติมไป ยี่สิบ เหรียญนะครับผมอ่า ถ้าเก็บ สามร้อย จุดเนี่ยก็จะได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญนั่นแหละนะครับแต่ว่าจังหวะวันนั้นเนี่ยผมเทรดสองรอบนะครับสองชุดมันก็เลยได้รวมกันทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับหรือก็คือเนี่ยผมกดทีละเกือบ ศูนย์จุดสาม นั่นแหละครับสองรอบนะครับเก็บทีละ สามถึงสี่ร้อย จุดนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับกลายเป็น กำไรประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ก็คือการเทรดสไตล์ของผม นะครับ ใครจะทำตามนะครับ ผมแนะนำแค่เป็นมือเก่าที่มีประสบการณ์พอสมควรแล้ว และสามารถบีบจุดเข้าในคู่เงินนะครับ ผมย้ำนะครับว่าวิธีนี้แนะนำให้ทำในคู่เงินเท่านั้นนะครับ เพราะคู่เงินเนี่ยถ้าจะไปบีบจุดเข้าดีๆเนี่ย เอส แอล มันจะไม่เกิน หนึ่งร้อย จุดหรือ สิบ pip นะครับ แต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ย ถ้าเป็นทองคำบอกเลยว่าทำวิธีนี้ไม่ได้นะครับ มีโอกาสแตกสูงมาก เอาง่ายคือเข้าไป ห้า นัดเนี่ย อาจจะแตก สี่ นัดและฟลุกรอด หนึ่ง นัดนะครับ แต่ถ้าเป็นคู่เงินเนี่ย ถ้าเข้าไป ห้า นัดนะครับ เติมไป ห้า ครั้งเนี่ย และยิงแบบนี้นะครับ มีโอกาสรอดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ามีความรู้นะครับ ถ้ามีความรู้และมีแผนเทรดหรือ trade setup ที่ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะทำตามไปเปิดพอร์ตนะครับ Exness ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับ หรือจะไปเปิดโบรกอื่นก็ได้นะครับ แต่ต้องมีโบรก แต่ต้องเป็นโบรกนะครับที่ให้ลากยันศูนย์เท่านั้นนะครับอ่าให้ stop out ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่าง Exness เนี่ยให้ stop out ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือปล่อยลากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะครับ ถึงจะสามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ เปิด leverage เลือก หนึ่งต่อ สองพัน นะครับ และเวลากดออเดอร์นะครับ กดจนหมดจนกดไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้เนี่ยระยะลากมันจะได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ จุดนะครับ ถึงจะแตกนะครับ หมายความว่าเราเข้าไปทีนึงเนี่ยกดหมดพอร์ตนะครับ ก็ควรที่จะกราฟควรจะวิ่งเลยนะครับ ถ้ากราฟไม่วิ่งเลยแล้วลาก แปดสิบถึงเก้าสิบ จุดเนี่ยพอร์ตก็แตกไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเราไปดู trade setup ในวันนั้นกันครับทำไมผมถึงเข้า buy USDJPY ในแบบ Sniper Trade นะครับ ถึง สอง รอบนะครับทำให้ได้กำไรกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือ setup นี้นะครับ trade setup ที่ใช้ในวันนั้นนะครับ ผมใช้แผนนี้นะครับ ใครที่ตามเพจผมจะเห็นว่าผมเนี่ยให้แผนเทรดนะครับทุกวันนะครับ ทั้งทองคำแล้วก็คู่เงินหลักนะครับ อี ยู เอ ยู เอ็น ยู นะครับ ยู เจ นะครับ บี ที ซี ด้วยนะครับ ผมให้แผนแบบนี้ทุกวันนะครับ ถ้าท่านใดจะหยิบเอาแผนพวกนี้นะครับ ไปใช้เทรดแบบ sniper อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเรา rate หนึ่งต่อ สองพัน เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ยระยะลากมันจะน้อยเกินนะครับผมมันจะต่ำมากๆนะครับ จนแบบเราเข้าปุ๊บแตกนะครับ อันตรายนะครับ ควรที่ใช้ หนึ่งต่อ สองพัน เท่านั้นนะครับ และกดแบบ full margin นะครับ ถึงจะสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ คือต้องบีบ เอส แอล ให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย จุดนะครับ คือต้องมั่นใจมากๆเลยว่าในจุดเข้าจุดนั้นเนี่ยเราจะลากไม่เกิน ร้อย จุดนะนะครับ จึงจะสามารถเข้าแบบนี้ได้นะครับ โอเค ในวันนั้นเนี่ย อ่ะราคาเนี่ยผมนะครับเข้าบริเวณนี้นะครับผมอ่ะผมได้แผนนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมได้แผนนี้ก่อนนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงได้แผนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันนะครับว่าในวันนั้นผมมีกระบวนการคิดยังไงว่าเอ่อ day หนึ่งนะครับ เอช สี่ เอช หนึ่ง อยู่ในทำเอ้ยอยู่ในเทรนอะไร มีแนวรับแนวต้านตรงไหนนะครับ ผมผมจึงให้ trade setup buy ไปนะครับ และทำไมผมถึงเข้าตรงนั้นนะครับ เราจะไปดูกันนะครับอ่ะอันนี้คือ before นะครับ อันนี้คือ after นะครับ สุดท้ายกราฟก็ปรับตัวขึ้นไปถึงราคาเป้าหมายโดยประมาณของเราได้นะครับ แผนวันนั้นเนี่ยก็ win ไปนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาแผนแบบนี้จากไหนนะครับ สามารถดูไลฟ์สดนะครับในช่อง One Trader ช่องนี้ได้เลยนะครับ กดติดตามด้านล่างนี้เอาไว้นะครับ ผมไลฟ์สดนะครับแจกแผนทุกวันตอน เก้าโมงถึง สิบโมงนะครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ สามารถเทรดตามแผนที่ผมให้ได้เลย มี เอส แอล ที พี แล้วก็ Risk Reward ให้พร้อมนะครับ ส่วนจะเลือกเทรดแบบ เอ็ม เอ็ม ในพอร์ตปกตินะครับ ที่ตั้ง เอส แอล ที พี ตามปกตินะครับ หรือจะเทรดแบบ sniper แบบนี้ก็แล้วแต่ เงินของท่านเลยนะครับ แล้วแต่ความสะดวกใจของท่านเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย ชอบที่จะเสี่ยงเยอะนะครับ แล้วก็สบายใจที่จะเอาเงินน้อยไปแลกนะครับ ก็เติมทีละนิดเดียวนะครับ แล้วก็ยิงไปเลยนะครับ เต็มที่หมด max แล้วก็ถ้า ที พี ครับ ถ้า win ก็ได้กำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับ ก็ก็เลยเทรดแบบนี้มานะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราไปดูออเดอร์ในวันนั้นกันนะครับ เอ้ย เราไปดูจุดเข้าในวันนั้นกันนะครับ ชุดนี้ อ่ะผมได้ตีเส้นเอาไว้แล้วนะครับ ในวันนั้นนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ผมเข้าไป สอง ตำแหน่งนะครับ คือจุดนี้นะครับ หนึ่งสี่หกจุดเจ็ด กว่าๆเนี่ย หนึ่งจุดตอนเช้านะครับ แล้วมาปิดตรงนี้นะครับ หนึ่งรอบนะครับ สุดท้ายเนี่ยช่วงเย็นๆนะครับ เหมือนจะมีตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ตรงเส้นแดงนี้นะครับ เจ็ดกว่าๆแปดศูนย์ศูนย์เนี่ย เข้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปปิดตรงหนึ่งกว่าๆนะครับผม อ่า ถามว่าทำไมผมไม่ปิดหมดนะครับทำไมผมไม่ปิดถึง ที พี นะครับผม อ่า จริงๆเนี่ยจะปิดถึง ที พี ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอร์ตนี้เนี่ยมันกำไรไปท่วมแล้วนะครับ ประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมก็เลยปิดเก็บไปก่อนนะครับ แล้วก็พอร์ตอื่นเนี่ยผม run ถึง ที พี อยู่นะครับ ผม run พอร์ต เอ็ม เอ็ม นะครับถึง ที พี อยู่นะครับ ประมาณ สี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ย แต่ว่าพอร์ตนั้นเนี่ยมันเป็นพอร์ตเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยกำไร สามร้อย จุดเนี่ย สี่ร้อย จุดเนี่ยผมก็ปิดแล้วนะครับ ผมก็เลยเก็บไปนะครับ ก็ได้เยอะแล้วนะครับ อ่า ผมเข้าจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วเข้าจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่าทำไมผมถึงเข้าจุดนี้นะครับ มาปิดตรงนี้ แล้วก็ทำไมผมจะเข้าจุดนี้นะครับ มาปิดตรงนี้นะครับผม อ่ะ เราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปไล่ ตั้งแต่ time frame day นะครับผม อ่ะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นการเป็นเทรดเดอร์สายวิเคราะห์กราฟแบบ multi time frame นะครับ ดังนั้นเนี่ยแผนแต่ละแผนที่ออกมานะครับ ผมจำเป็นต้องดูทุก time frame นะครับ เพื่อทำ trade setup นะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ แนวทางการวิเคราะห์แบบ multi time frame เพื่อทำแผนเทรดฝั่ง buy นะครับ USDJPY นะครับ กว่าจะได้แผนนี้ขึ้นมา เราต้องวิเคราะห์แบบไหนบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับผม เราเปิด time frame day ขึ้นมาก่อนนะครับ ในวันนั้นเนี่ย time frame day นะครับ อยู่ในเทรนอะไรนะครับ อยู่ในเทรนขาขึ้นถูกไหมครับ อ่ะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิเคราะห์กราฟเนี่ยมีอยู่ สอง สิ่งที่เราต้องดูในแต่ละ time frame นะครับ ถ้าเราจะทำการวิเคราะห์กราฟนะครับ หนึ่ง คือเทรนนะครับ สอง คือแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้านนี้คือทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น demand supply เอฟ วี จี นะครับ หรือเป็นพวก order block อะไรพวกนี้นะครับ เหมาหมดเลยนะครับ แนว Fibo ด้วยก็ตามนะครับ เราต้องดูอยู่ สอง อย่างนะครับ หลักๆแล้วมันก็คือเทรนด์และแนวรับแนวต้านนะครับ ในกราฟวันนั้นเนี่ยตัดภาพกลับไปวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ผมให้แผนเป็นแผนนี้เป็น trade setup นี้นะครับ นี่ทำไมถึงให้เป็นแบบนี้นะครับ เนื่องด้วยอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไล่ดูตั้งแต่ day เอช สี่ เอช หนึ่ง ลงมานะครับ แล้วก็มาสรุปแผนใน เอช หนึ่ง ว่าเราจะเลือกเทรดฝั่งไหนนะครับ ก่อนจะไปหาจุดเข้าใน time frame ห้า นาทีนะครับ อ่ะโอเค เรามาดูกระบวนการคิดนะครับ ตั้งแต่ day กัน day นะครับ ในวันนั้นนะครับ จากภาพนี้นะครับนี่ ชุดนี้เนี่ยจุดที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับ จะสังเกตว่ามีการทำ high และ low ที่ยกสูงขึ้นใน time frame day ถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดเออโปรแกรมวาดภาพขึ้นมาก่อนนะครับ สักครู่ อ่ะโอเคนะครับ จุดนี้ อ่าบริเวณนี้นะครับ ถ้าสังเกตมองเป็นภาพรวมนะครับ จุดนี้นะครับ ยก high นะครับ ลงมาพัก ยก high นะครับ ลงมาพักตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟนะครับมีการทำ high ที่สูงขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ทำ low ที่สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ย time frame day แน่นอนเลยครับ อยู่ในเทรนอะไรนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อเราทราบว่ากราฟ time frame day อยู่ในเทรนขาขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องตี trend line ให้เขานะครับ คือเส้นนี้ trend line สีเขียวนี้นะครับปึ๊บตีขึ้นไปนะครับ อ่ะลากตั้งแต่ low ที่ต่ำสุดนะครับ จุดนี้ปึ๊บนะครับ มา low ที่สูงขึ้นไส้เทียนตรงนี้นะครับ จะได้เส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับ เส้นสีเขียวเส้นนี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับในการประคองเทรนของ time frame day ตราบใดที่กราฟยังคงไม่เบรกลงมาใต้เส้นเขียวนี้นะครับอ่าถ้ายังไม่เบรกนะครับ เรายังมองนะครับ มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆ ตามเทรนของมันนะครับอ่านี่คือ time frame day นะครับ time frame day หลักๆเลยนะครับ สรุปอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ จาก trend line เส้นเขียวนี้นะครับ มีแนวต้าน เอ้ย มีแนวรับคือเส้นนี้นะครับอ่า time frame day เนี่ยสามารถบอกได้แค่นี้นะครับ ส่วนองค์ประกอบถัดไปที่เราต้องดูก็คือแนวรับแนวต้านนะครับ ใน time frame day ในวันนั้นเนี่ยยังไม่มีแนวรับแนวต้านไหนที่มันเด่นชัดชัดเจนซะจนขนาดนั้นนะครับ ก็เลยว่า time frame day เนี่ยก็ผ่านไปนะครับ time frame day เนี่ยบอกได้แค่เทรนอยู่ในขาขึ้น เส้นเขียวนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปครับเราไปดูใน time frame เอช สี่ กันบ้างนะครับ ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอช สี่ นะครับปึ๊บนี่อันนี้นะครับไอ้กรอบสีดำๆเนี่ยที่อยู่ใน time frame day นี่ครับอันนี้ผมตีใน เอช สี่ นะครับเนี่ย เอช สี่ นะครับอันนี้คือ เอช สี่ เอช สี่ เนี่ยอยู่ในเทรนอะไรนะครับ แน่นอนว่าเราต้องไล่กันก่อนนะครับเทรนใน time frame เอช สี่ เนี่ยอ่ะกราฟนี่ครับอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับอ๋อผมน่าจะตัดภาพมาทับกันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ให้ดูแค่กราฟด้านในก็พอนะครับ ให้ดูแค่กราฟด้านในก็พอนะครับผมทำภาพมาซ้อนกัน ชุดนี้นี่นะครับชุดนี้นะครับคือ time frame เอช สี่ นะครับ ภาพอาจจะเล็กหน่อยนะครับ ตอนแรกเนี่ย time frame เอช สี่ เนี่ยมีการทำเทรนขาลงคือชุดนี้นะครับปึ๊บนะครับ ลงนะครับ ขึ้นนะครับ ลงเนี่ยอันนี้เห็นไหมครับ low ตรงนี้นะครับต่ำกว่า low ทางซ้ายมือดังนั้นเนี่ยชุดนี้คือเทรนขาลงนะครับอ่ะชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับคือเทรนขาลงนะครับ เราสามารถตี trend line ประกบเทรนขาลงได้ก็คือเส้นนี้เส้นปะสีแดงลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราตี trend line ประกบเทรนขาลงแล้วนะครับแนวต่อมาเนี่ยกราฟมีการเบรกเส้น trend line ตรงนี้ ปึ้งนะครับ พอเบรกเส้น trend line ตรงนี้ปุ๊บแสดงว่าอะไรครับไอโครงสร้างของเทรนขาลงชุดนี้นะครับมีโอกาสที่จะพังลงนะครับกราฟมีโอกาสเข้า sideway หรือเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับพอ break trend line ปุ๊บเนี่ยผมจะตีกรอบ sideway ให้มันไว้ก่อนทันทีนะครับคือกรอบนี้ นะครับกรอบสีดำกรอบนี้นะครับตีกรอบ sideway ให้มันนะครับทีนี้เนี่ยเราจะรู้แล้วว่ากราฟ เอช สี่ เนี่ยไม่ได้อยู่ในเทรนขาลงนะครับชุดนี้นะครับและก็ไม่ได้อยู่ในเทรนขาขึ้นด้วยนะครับอ่ะ มันอยู่ในกรอบ sideway นั่นเองนะครับดังนั้นเทรนของตัว เอช สี่ คือกรอบ sideway กรอบสีดำนะครับและราคาปัจจุบันขณะนั้นนะครับก็ย้อยลงมาที่บริเวณใกล้กรอบล่างนะครับใกล้กรอบล่างตรงนี้นะครับกรอบล่างมันอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ราคาตอนนั้นเนี่ยลงมาถึงตรงนี้แล้วถือว่าใกล้กรอบล่างของ sideway นะครับแน่นอนว่าเวลาใกล้กรอบล่างของ sideway เนี่ยเราจะทำไงครับวิธีการเทรดคือเราจะหาจังหวะ buy ขึ้นไปกลางกรอบถูกไหมครับนี่แล้วตั้ง เอส แอล ตรงไหนครับ เอส แอล จะอยู่ตรงนี้นะครับมองง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราใกล้กรอบบน sideway เนี่ย เอส แอล เราก็อยู่ด้านบนตรงนี้แล้วก็หาจังหวะ sell ลงมานะครับแต่บังเอิญในวันนั้นนะครับกราฟมันลงมาใกล้กรอบล่างของ sideway เอช สี่ นะครับพอมันใกล้กรอบล่างของ sideway ปุ๊บนะครับอันนี้คือเทรนนะครับเทรนเรารู้แล้วนะครับต่อไปเราดูแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับที่ใกล้เคียงณขณะนั้นนะครับราคาปัจจุบันณตอนนั้นอยู่ตรงนี้แนวรับที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับคือตรงไหนคือบริเวณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมีแนวรับจาก order block เอช สี่ ที่ผมตีโซนสีน้ำเงินอยู่อ่าเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ย เอช สี่ เนี่ยเราเริ่มให้น้ำหนักเอนไปทางฝั่ง buy และเพราะว่าตัวด้านล่างของราคาปัจจุบันณขณะนั้นนะครับมีตัว order block อยู่ซึ่งเป็นแนวรับนะครับแล้วก็มีตัวกรอบ sideway ล่างนะครับนี่เห็นไหมครับซึ่งให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy แล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ดู เอช สี่ เสร็จแล้วนะครับถัดไปนะครับเราไปดู time frame เอช หนึ่ง นะครับผม เอช หนึ่ง กันนะครับ time frame หลักของเราเลย เอช หนึ่ง ปุ๊บนะครับนี่ เอช สี่ อยู่ใน sideway แต่ เอช หนึ่ง เนี่ยจะสังเกตว่ากราฟอยู่ในเทรนขาลงนะครับต่างกับ Day กับ เอช สี่ ถูกไหมครับ Day เนี่ย ขาขึ้นเลยนะครับขาขึ้นจ๋าเลยเส้นเขียวนี้เลยนะครับแล้วก็ เอช สี่ เนี่ย sideway กรอบสีดำแต่ เอช หนึ่ง นะครับดันมาเป็นเทรนขาลงซะงั้นนะครับเทรนขาลงยังไงนะครับชุดนี้ อ่าชุดนี้นะครับปึ๊บนะครับ กราฟนะครับดูโครงสร้างเอานะครับกราฟนะครับตั้งแต่จุดนี้นะครับจุดนี้ที่ผมชี้เนี่ยมีการทำ high นะครับผมนี่แล้วก็ low นะครับ high แล้วก็ low ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยชุดนี้นะครับเราจะดูเป็นชุดๆไปนะครับราคาล่าสุดอยู่ตรงนี้นะครับราคาล่าสุดอยู่ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเราจะดูเทรนจากราคาล่าสุดซึ่งเป็นเทรนปัจจุบันเท่านั้นนะครับพบว่ามันทำโครงสร้างตามกฎของเทรนขาลงดังนั้นก็จะตี trend line ให้มันเป็นเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับทำหน้าที่ประกบเทรนขาลงนะครับประกบเทรนขาลงอยู่นะครับ การเข้าด้วย trend line นะครับเราจะสามารถเข้าจังหวะ เล่นเด้งหรือ retest ก็ได้นะครับ แต่วันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้ trend line นะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมแค่ ตีไว้นะครับว่ามันเป็นแนวต้านของเทรนขาลงนะตราบใดที่กราฟเนี่ยยังไม่สามารถเบรกเส้น trend line นี้ขึ้นมานะครับกราฟจะยังคงอยู่ในเทรนขาลงใน time frame เอช หนึ่ง ถ้าใครที่อยากรอปลอดภัยเนี่ยสามารถรอมันเบรกนะครับเส้น trend line นี้ขึ้นมา และย่อลงมาค่อยเข้า buy ได้นะครับเพื่อขึ้นไปที่แนวต้านที่ใกล้ที่สุดก็คือ supply zone ที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับนี่ถ้าจะรอปลอดภัยนะครับ แต่วันนั้นเนี่ย ราคานี้เนี่ยผมเข้าเลยนะครับ ผมเข้าเลยเพราะว่าผมเนี่ยเห็นจังหวะใน time frame เอ็ม ห้า แล้วนะครับ ประกอบกับด้านล่างใน เอช หนึ่ง มีแนวต้าน เอ้ยมีแนวรับนะครับจาก order block อยู่ด้วยนะครับ ใกล้ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ระยะตั้งแต่จุดนี้นะครับ จุดเนี้ยจุดที่ราคาผมอยู่นะครับ ลงมาถึง order block เนี่ยมันกินระยะไม่ถึง ร้อย จุดใน ยู เจ นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงสามารถหาจังหวะใน time frame เอ็ม ห้า นะครับ พิจารณาเข้า buy ได้นะครับ โดยใช้จังหวะ sniper นะครับ กดหมด max นะครับ ได้ประมาณเกือบ ศูนย์จุดสาม เนี่ย เพื่อขึ้นไป ที พี นะครับบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าผมเก็บแค่บริเวณนี้นะครับ นี่ผมเก็บแค่บริเวณนี้ เพราะว่าอ่าตอนนั้นเนี่ย มันจะมีแนวรับเล็กๆนะครับเอ้ยแนวต้านเล็กๆใน time frame เล็กนะครับ ผมก็เลยเก็บไปประมาณ สามร้อย จุดก่อนนะครับ และลงมารอ retest อีกรอบ พอ retest อีกรอบเนี่ยผมก็ชัวร์แล้วว่ามีโอกาสขึ้นไปนะครับ ผมก็เข้าอีกจังหวะหนึ่งนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับในจังหวะวันนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ็ม ห้า กันนะครับว่า อ่ะโอเค มาสรุปแผนกันก่อนครับ วันนั้นเนี่ย แผนนะครับมันทั้ง เอช สี่ นะครับ Day ยังบอกอะไรไม่ได้ Day บอกได้แค่ขาขึ้นนะครับ เอช สี่ เนี่ยบอกได้ว่าราคาอยู่ในกรอบ sideway ใกล้กรอบล่าง ดังนั้นให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy ส่วน เอช หนึ่ง เนี่ยสามารถตี trend line ขาลงอยู่ในเทรนขาลงก็จริงแต่ด้านล่างมีแนวรับจาก order block เอช สี่ แล้วก็แนวรับจาก order block เอช หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยด้านล่างมีแนวรับถึง สอง แนวนะครับ มีโอกาสสูงที่จะขึ้นมากกว่า เนื่องจากนะครับด้านล่างนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับแนวรับเนี่ยมันเยอะกว่านะครับด้านบนเนี่ยมีแค่แนวต้านจาก supply zone อันเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ด้านล่างเนี่ยหนากว่านะครับด้านล่างหนากว่า ดังนั้น ราคาเราจะให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy จึงเป็นที่มาของแผน buy แผนนี้นั่นเองนะครับนี่ อ่าก็จะได้แผนนี้นะครับ trade setup ที่ผมให้ไปในวันนั้นก็คือแผนนี้นั่นแหละนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์กราฟแล้วเนี่ยคิดว่าทางไหนมันโล่งที่สุดนะครับ ถ้าฝั่งขึ้นมันโล่งกว่านะครับ ด้านบนมีแนวต้านน้อยกว่า เราก็เลือกไปทางฝั่งบนนะครับ เอส แอล ด้านล่างก็จะแคบนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือแนวคิดของสรุปวันนั้นนะครับกราฟวันนั้นผมคิดแบบนี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับนี่สุดท้ายกราฟก็ปรับตัวขึ้นมาที่ supply zone ได้นะครับนี่สังเกตว่าถ้าท่านใดเล่นสายปลอดภัย เราสามารถรอจังหวะ break trend line นะครับขึ้นมาแล้วก็ลงมาพักที่เส้น trend line แล้วก็ buy ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอส แอล ก็จะอยู่ใต้แนวต้านหรือคือ order block ด้านล่างนะครับ แต่ว่า ในวันนั้นนะครับผมเล่นเสี่ยงนะครับผมเล่นแบบ sniper เอส แอล ก็ไม่ควรที่จะเกิน ร้อย จุดนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับในวันนั้นผมใช้ indicator อาร์ เอส ไอ นะครับในการเข้าเทรดเพื่อ บีบ เอส แอล ให้ได้ต่ำกว่า ร้อย จุดนะครับ เราไปดูนะครับจุดนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม อาร์ เอส ไอ ก่อนนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมเข้า สอง ชุดนะครับ นี่เวลาผมมีแผน buy นะครับ ผมได้ trade setup ฝั่ง buy มาแล้วเนี่ย เป็น trade setup นี้นะครับ ผมก็จะเข้าไปหาจุดเข้าใน time frame เอ็ม ห้า นะครับ time frame เอ็ม ห้า เนี่ยคือ time frame ที่ผมคิดว่านะครับ น่าจะลากน้อยที่สุดแล้วนะครับ ผมถ้าจะเข้า sniper เนี่ยต้องเข้าไปดูใน time frame เอ็ม ห้า นะครับ เหตุผลที่ไม่แนะนำใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็เพราะว่า เอ็ม หนึ่ง นะครับ error มันเยอะนะครับ มันกลับเทรนไปมาได้เร็วมากนะครับ จนถ้าท่านใดเทรดใหม่ๆเนี่ยอย่าไปเทรด เอ็ม หนึ่ง นะครับ ผมให้ต่ำสุดใน เอ็ม ห้า ก็พอแล้วนะครับ แค่ เอ็ม ห้า เนี่ยก็คมแล้วนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ในวันนั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมขอเอา อาร์ เอส ไอ ตั้งค่าให้มันสวยๆก่อนนะครับ จุดนี้ผมเอาออกนะครับ อาร์ เอส ไอ ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะไม่ใช้เส้น เอ็ม เอ นะครับ ผมจะติ๊กออกนะครับ ผมจะใช้แค่ค่ามาตรฐานชุดนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ Overbought Oversold ตรงนี้ก็ออกด้วยนะครับ นี่ใช้ค่ามาตรฐานเลยนะครับ จากภาพนะครับ จากภาพปึ๊บนะครับ ย้อนกลับไปในวันนั้นนะครับ อันนี้ผมปักวันที่ ยี่สิบเก้า ไว้แล้วนะครับ ผมเข้าจุดแรกคือจุดนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ผม อาร์ เอส ไอ จุดนี้นะ บริเวณนี้นะครับ นี่ที่ผมวงนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ นี่จุดนี้อ่ะมาดูมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่จุดนี้มาปึ๊บนะครับนี่ผมขอปรับลูกศรก่อนนี่นะครับ จุดที่ลูกศรผมลากไปเนี่ย จุดนี้ อาร์ เอส ไอ นะครับ จุดนี้ อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่ในโซนนะครับ เรียกได้ว่านะครับ ติดกับขอบ Overbought Zone นะครับ Overbought คือเส้น สามสิบ ใช่ไหมครับ นี่มันลงมาใกล้เคียง Overbought Zone นะครับ พร้อมกับนะครับ พร้อมกับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับ มันจะใกล้เคียงกับแนวรับของตัว Order Block เอช หนึ่ง โซนสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับ โซนสีเขียวตรงนี้ผมตีใน เอช หนึ่ง พอมันลงมา Overbought Zone นะครับ พอจุ่ม สามสิบ ปุ๊บนะครับ ใกล้เคียงกับตัวแนวรับนะครับใน Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ ก็จะสามารถพิจารณาเข้า buy ได้นะครับ สามารถพิจารณาเข้า buy ได้นะครับ จุดนี้เนี่ย เอส แอล เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณไม่ถึง ร้อย จุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้า sell แบบ full margin เอ้ย เข้า buy แบบ full margin นะครับ แบบ sniper ตรงนี้นะครับ กดหมด max เลยนะครับ ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง กว่าปลายๆนะครับ แล้วก็สะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายผมมาปิดตรงนี้นะครับ ใกล้แนวเทรนของแนวต้าน เอช หนึ่ง นะครับ เส้น trend line สีแดงเส้นนี้นะครับ ตรงนี้นะปิดไปชุดหนึ่งนะครับ ปิดปุ๊บตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่รู้ไงครับว่ากราฟจะสามารถ break trend line ได้หรือเปล่านะครับ สุดท้ายเนี่ยในเวลาต่อมานะครับ กราฟเบรกได้นะครับ เบรกกราฟเบรกได้นะครับ เกิดสัญญาณ oversold ของไอของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ลงมาพักบริเวณนี้นะครับ นี่ แล้วก็อ่ะเกิด overbought นะครับ ลงมาพักนะครับ แล้วลงมาจุ่มที่ oversold อีกรอบหนึ่งนะครับ โซน สามสิบ ตรงนี้นะครับ แต่ขอบขอบเนี่ยผมถือว่าเข้าโซนแล้วนะครับ แต่ขอบขอบเนี่ยผมถือว่าเข้าโซนแล้ว ก็เลยเปิด buy ไปอีกรอบณจุดนี้นะครับ ณจุดนี้เลยนะครับ นี่ก็ขึ้นมาครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ตอนนี้มีการ retest trend line แล้วก็เบรกเรียบร้อยแล้ว จริงๆเนี่ยผมสามารถถือได้ถึง supply zone เป้ากำไรเราตรงนี้เลยนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เนี่ย สี่หนึ่งหนึ่งแถวๆนี้นะครับ ใกล้เคียงกับกลางโซนของ supply zone สีแดงนะครับสามารถพิจารณาปิดกำไรตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าผมเข้าหนักมากนะครับ ผมผมก็เลยมาปิดแถวๆนี้นะครับหนึ่งกว่าเนี่ยไม้สุดท้ายเนี่ยมาปิดแถวๆสองนะครับสองศูนย์ศูนย์เนี่ย อ่าก็จะได้ สอง จังหวะนะครับ จังหวะละ ศูนย์จุดสอง กว่าๆนะครับ เกือบ ศูนย์จุดสาม นะครับ เก็บทีละ หกสิบ เหรียญเนี่ยเจ็ดสิบ เหรียญก็รวมเป็น ร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ก็ถือว่า พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ แผนในวันนั้นก็ win นะครับ แผนในวันนั้นก็ win เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ อ่าจุดนี้ อ่าวันนี้เฮดไหนแล้วเนี่ย กราฟหายนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ ปึ๊บตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับ ในวันนั้นน่ะ ในวันนั้นอยู่แค่นี้ นี่นะครับ นี่ราคาที่ผมเข้าคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ นี่ตามแผนเลยนะครับ กราฟมีการขึ้นมา retest เส้น trend line กลับขึ้นไปที่แนวต้านจาก supply zone นะครับ แล้วก็ไม่ผ่านลงมาอีกนะครับ สุดท้ายเนี่ยในระยะยาวนะครับ ในวันนั้นเนี่ยในหลายวันต่อมากราฟก็มีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายกลับขึ้นไป test ตรงไหนครับ กรอบ sideway กรอบ sideway คือกรอบไหน กรอบนี้ นี่นะครับ กรอบ sideway บนของ time frame เอช สี่ นะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ เวลา กราฟนะครับอยู่ในกรอบ sideway เอช สี่ เนี่ยนะครับ กรอบ sideway เอช สี่ เนี่ยปุ๊บตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กรอบล่างนะครับ ถ้าเราตีกรอบ sideway ให้มันได้ อยู่ใกล้กรอบล่างปุ๊บพยายามหาจังหวะ buy ขึ้นไปกลางกรอบ หรือสุดกรอบตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้า safe หน่อยปลอดภัยหน่อยก็กลางกรอบ ถ้าอยากได้กำไรเยอะๆนะครับ ก็ลุ้นตรงบริเวณใกล้ขอบบนก็ได้นะครับ แต่ เอส แอล เนี่ยต้อง fix ใต้กรอบ sideway เท่านั้นนะครับ อันนี้แบบปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าอยากเสี่ยงก็ซูม เอ็ม ห้า นะครับ เข้าไปหาจังหวะ O อาร์ เอส ไอ นะครับ Overbought Oversold ก็ได้นะครับ และเข้ายิงแบบ sniper แบบที่ผมทำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แต่เน้นย้ำว่าการเข้าเทรดแบบ sniper นะครับ แบบ sniper ที่ผมทำนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ประสบการณ์อย่างมากนะครับ และต้องการต้องการนะครับในการเก็บ backtest นะครับใน time frame เอ็ม ห้า เนี่ยจนชินนะครับ ใครที่อยากเข้าคมๆนะครับ พยายามฝึก backtest นะครับ มีแผนแล้วไม่พอนะครับ ต้องเข้าทำการ backtest ใน time frame เล็ก อย่าง time frame เอ็ม ห้า ด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้ อาร์ เอส ไอ หรือใช้ indicator อื่นๆเนี่ยในการเข้ามาร่วมกับหาจุดเข้าที่คมๆได้ยังไงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือ แผนวันนั้นนะครับก็เข้าเป้านะครับ win ไปนะครับ ถึงจะไม่โดน สี่สองศูนย์ เป๊ะๆนะครับ เพราะว่าผมให้ราคาโดยประมาณนะ แต่ว่าก็ถือว่า win นะครับผมถือว่า win นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครอยากได้แผนเทรดแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผม ได้ทำแผนให้ทุกวันนะครับ นี่ในช่อง YouTube One Trader นะครับ แล้วก็ใครที่ตามไม่ทันนะครับ ตามไม่ทัน ครับนี่เดี๋ยวผมเอามาครับ ใครที่ดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับ ผมมีสรุปแผนเทรดแบบนี้นะครับ ทุกวันนะครับนี่อย่างวันนี้นะครับ ผมก็ลงให้นะครับ แผนเทรดคู่เงินหลักและบิตคอยน์นะครับนี่ทองคำก็มีนะครับ ผมมี trade setup แบบนี้แจกทุกวันนะครับ มีคลิปด้วยนะครับนี่ไลฟ์สดใน Facebook ก็มีนะครับ แบบ YouTube ก็มีนะครับ แล้วแต่จะดูในไหนนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้เป็นภาพนะครับ อยากได้เป็นภาพก็มากดไลค์ไว้นะครับเพจ one trader dot com นะครับ search ตามนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านใดตามใน YouTube นะครับ ไปกด Subscribe กันด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์แกะ Trade Setup ในวันนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย กับตัวความรู้ทั่วไปนะครับ มาลงให้ในแต่ละสัปดาห์นะครับ สลับไปนะครับ อย่างความอย่างวันนี้นะครับเป็น trade setup นะครับ อาทิตย์หน้าก็อาจจะเป็นคลิปความรู้นะครับ คลิปต่อไปก็อาจจะเป็น trade setup นะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยไอความรู้ที่ผม ลงให้ในเพจ One Trader นะครับผมเอ้ยใน YouTube One Trader เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเทรดนะครับ เป็นมือใหม่เนี่ยอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะครับ ไปย้อนดูได้เลยนะครับ ตั้งแต่คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับนี่ชุดนี้นะครับ อ่ะ เทรนดูเทรนตี trend line นะครับ อี พี หนึ่งนะครับเรียนเทรดฟรีนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ sideway เทรดยังไงกราฟกลับตัวดูยังไงตี trend line ฉบับขั้นเทพนะครับ demand supply zone เอ่อ fair value gap นะครับ divergence นะครับเทคนิคเข้า buy side ด้วย Fibo นะครับ money management นะครับอ่าแล้วก็วิธีการ back test แล้วก็หาจุดเข้าเทรดด้วย Sto นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับใครอยากเรียนแบบยาวๆนะครับ กดมาที่ playlist ตรงนี้ได้นะครับ กดไปที่ เอ่อเริ่มเทรด forex นะครับ ตรงนี้นะครับเรียนเทรดฟรีนะครับ กดเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เรามี สิบสาม อี พี นะครับเรามี สิบสาม อี พี นะครับเรียนไปให้หนำใจเลยนะครับ ความยาวกว่า แปด ชั่วโมงนะครับเรียนคลิปนี้จบเนี่ยซีรีส์นี้จบก็เทรดเป็นแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับฝากด้วยนะครับผม อ่าสุดท้ายนี้นะครับหากเนื้อหา ในวิดีโอนี้นะครับถูกใจนะครับ สามารถกดคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก One Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง One Trader ด้วยนะครับ